อืมพอแล้ว โอ้เด็กน้อยนอน โอ้เด็กน้อยนอน โอ้ยโอ้เด็กน้อยนอนนะลูกเนาะ อ๋อโอ้เด็กน้อยนอน อืมเด็กน้อยค่ะเด็กน้อย เด็กน้อยพี่เหมียวโอ้ เด็กน้อยพี่เหมียว อืม อืมเด็กน้อยพี่เหมียวโอ้ยไปมุดอะไรมา อืม อืมเด็กน้อยพี่เหมียว โอ้ยอ้อนเก่งนะลูกนะ อ้อนเก่งอ่ะลูกหืม โอ้ยไหนดูหน้าสิอืมส่งให้คุณพ่อดูหน่อยว่าหน้าตาพี่เหมียวเป็นยังไง อืมเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไง หน้าตาพี่เหมียวมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็อ้อนเก่งอ่ะ อืม พี่เหมียวครับอืมพี่เหมียวโอ้ย สบตากันหน่อยอืมสบตากันหน่อยโอ้ย แมวน้อย